ยกที่3นี่คือศึกท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชรจับจากเวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ PPTV HD ช่อง 36 ถ่ายทอดสดเวลาดีๆอย่างนี้ครับ 16 นาฬิกาโดยประมาณทุกวันเสาร์ครับ
เอาละครับ เกมเบียดขึ้นครับแข้งขวาสาดไปครับยกนี้นี่เร่งเกมเพิ่มมากขึ้นแล้วครับทางด้านปานเทพ พยายามจะงัดศอกครับ คัมแบ็กออกมาเล่นฝีมือครับรอจังหวะเจอแข้งขวาของปานเทพครับ เอาละครับเสียบเข่าครับ ยกนี้ของจริงครับ ห้ามกระพริบตาครับแฟนมวย ยังไงฮะเหมือนโดนกระจับครับ
ออกมาคนละแบบนี่ฮะคัมแบ็กจะเน้นที่เป้าใหญ่ชายโครงครับทั้งศอกทั้งหมัดแต่ว่านี่ครับเหลี่ยมมวยปานเทพ เน้นเข่า ตียังไม่ถนัดครับ มันยังไม่จะ ตียังไม่ได้เพราะเป็นลูกจับลูกเกาะนี่ยังไม่มั่นยังไม่แน่นพอครับ
ครับนี่แค่ยก3นะครับอย่าลืมว่ายังมียก4ยก5ด้วยนะครับ บริหารกำลังให้ดีนะครับ แล้วครับยกนี้ปลายยกคัมแบ็กเดินต่อยบ้างครับคัมแบ็กชิงเดินเตะซ้ายครับโอ้โหเต็มแข้งเอาหลุดครับ ปานเทพจังหวะปลายยกนี้ออกอาวุธขาดขาดเกินเกินครับ เอาต่อยหมัดครับหมดยกที่3ครับ ยังคงต้องติดตามครับสำหรับแฟนมวยครับ ยกนี้นี่ทีมงานสั่งลุยแหลกนะครับทางด้านปานเทพปลายยก3ออกไปถอยแล้วโดนแข้งครับ ยก4ออกมาปั้มเข่า ยังตีไม่ชัดครับตั้งเกมแล้วเดินต่อ
ถีบครับ ต่อยซ้ายฮะสวนกลับเลย พยายามสร้างจุดเปลี่ยนให้ได้ครับทางด้านปานเทพ วงในนี่รวบเลยครับ คัมแบ็ก รวบไม่ให้ทางด้านปานเทพนะขึ้นลำขึ้นบนได้ครับ นี่มุมของปานเทพบอกเดินไวๆเดินให้เร็วครับ เดินให้เร็วแล้วก็ต้องคิดไวทำไว แต่นี่ฮะโอ้โหเตะซ้ายครับ
ครับ วันนี้นี่ออกอาวุธได้แน่นดีเหลือเกินครับ คัมแบ็กพีเคยุทธนา ส่วนปานเทพนี่ฮะเตะหลุดบ่อยครับเจอจังหวะ2ของคัมแบ็กครับโอ้โหวันนี้เจอศอกโอ้โหดูครับเมาเลยครับโอ้จังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหดูฮะลูกศอกเมื่อกี้ครับ
โอ้ยแตกเละเลยครับพี่แก่ครับ
มี ครับ โอ้ลูกศอกครับ จุดเปลี่ยนเมื่อกี้ที่จังหวะเข้ามาแล้วครับบวกศอกครับศอกซ้ายด้วยฮะ
โอ้โห โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับศอกนี้ของคัมแบ็ก
ครับลูกแถมนี่คือตามมาก็เป็นเข่าครับแถมเข้ามา เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ชมครับ จบเพียงแค่ยก4ครับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ในยกที่4ครับด้วย ลูกศอกครับจุดเปลี่ยนไม้แรกครับ
คือจังหวะนี้จังหวะ
ศอก อัน โดนศอกมาแล้วครับ ตอนนี้
แตกก่อนแล้วนะครับ
ดอกนี้ไม่เอาแล้วล่ะครับ คือโดนศอกก็ไม่เอาแล้ว
ใช่ครับคือก่อนหน้านั้นนี่โอ้โหเจอหนักๆหลายดอกครับทั้งแข้งทั้งหมัด จังหวะนี้ก็นี่ฮะรู้สึกว่ามีแผลแตกก่อนแล้วครับสุดท้ายก็
ครับนี่โอ้ลูกแถมเยอะเลยครับ
โอ้โห
แถมทั้ง
ทำฟอร์มสดอย่างต่อเนื่องครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ
โอ้ สดจริงๆ